ทุกคนฉันมีหลานแล้ว
ย้อนกลับไปวันที่ ห้า เดือน สาม นะคะพี่สาโทรมาบอกว่าจะคลอดแล้วเนี่ยจะได้อยู่กรุงเทพพอดีนะทุกคนก็เลยรีบจองรถตู้เพื่อไปนครสวรรค์แบบเร่งด่วนเพื่อหลานคนแรกของที่บ้านฉันทำตอนถึงโรงพยาบาลเนี่ยโคตรตื่นเต้นเลยทุกคนไปถึงเลยเนี่ยไปถึงตอนที่เขาถ่ายรูปรวม
ตอน ด่วน ได้ พอ
family กันพอดีและจะได้ไปถึงคนสุดท้ายคือตากล้องกำลังจะกลับแต่นี่ไปถึงแบบพอดีเป๊ะก็คือได้ถ่ายรูปกับเดวินด้วยแล้วดูดิเพิ่งเกิดแกผมผมเผ้าหืมน่ารักมากฉันพูดนี่มีแอบมองหน้าด้วยนะดูสภาพคุณแม่ก็คือยังสวยอยู่นะดูก็คืออาจจะมีเจ็บแผลอะไรแบบนี้เล็กน้อยนะคะแต่พี่สาวฉันก็สู้มากนะทุกคนตัวก็เล็กและอยากจะบอกความมหัศจรรย์ของเดวินคืออะไรรู้ป่ะเกิดวันที่
ดีนะฮะ ด้วย ได้ไหม ดู พี่สาวดิ ด้วย
ห้า และเกิดเวลา สิบห้าจุดสิบห้า เดวินเป็นคนเลือกเองเลยนะทุกคนแบบออกมาเป๊ะพอดีเด็กแรกเกิดมันน่าเกลียดน่าชังแบบนี้นี่เองนะคะ
ห้า ปั๊บ
คือเขาก็หลับตลอดเวลาความฟาร์มผมอะไรคือแบบ
ดู เอา
เอางี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเดวินให้ดูเรื่อยๆเลยนะทุกคนฝากทุกคนด้วยนะ
อยากคน
ฝากน้องเดวินตัวเล็กหลานคนแรกของบ้านเราด้วยนะหน้าตอนกินนมฟินมากดูน่าจะชอบกินเหมือนฉันเจนนี่ว่าหน้าเหมือนเจนนี่อยู่นะ
แล้วดู
หรือว่าเราน่ารักเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ความรู้สึกมันแบบมันพูดไม่ถูกอะมันตื้นตันมันยังไงไม่รู้ว่าแบบตอนนี้ยังแบบตื่นเต้นอยู่เลยยังไม่หายจะมาอัปเดตให้คนดูเรื่อยๆเลยนะ
เลยนะ
พี่เลี้ยงออนไลน์รอเลย